อาจารย์ฉัตรอาจารย์ฉัตร
ค่ะ
สมมุติไปเที่ยวต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ เรา
ค่ะ
ควรเลือกใช้ประกันส่วนไหนก่อนกันคะ
เลือกส่วนไหนก่อนกันหมายถึงว่าคุณเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วคุณมีบัตรประกันอุบัติเหตุอย่างนั้นใช่ไหมคะแล้วไม่รู้จะเคลมตัวไหนดีก่อนใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่าโอเคคำตอบคือ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเวลาคุณเกิดเหตุที่ไหนทำกับที่นั่นก่อนเช่นเวลาคุณเกิดอุบัติเหตุกับรถคุณต้องใช้ประกันรถก่อนค่ะเริ่มแรกก่อนที่จะเป็นประกันรถก็ต้องเป็นพรบมารักษาคุณก่อนถ้ารักษาไม่พอประกันรถจะเข้ามาช่วยถ้าประกันรถมาช่วยแล้วไม่พอนั่นแหละค่ะถึงจะเป็นประกันอุบัติเหตุของคุณตามลำดับกับการที่ชดใช้ให้คุณรักษาโดยที่คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมแค่นี้เองนะคะหรือถ้าในกรณีที่คุณรักษาแล้วเกิดตุยขึ้นไปพรบจ่ายประกันจ่ายและประกันอุบัติเหตุก็จ่ายตามลำดับเหมือนกันมีแค่นี้เองนะคะจ่ายตามลำดับค่ะคำถามถัดไปจ้ะ